Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ตัวรองท็อป พร้อมออปชั่นจัดเต็มใครมองหาอยู่อย่าพลาดเลยอีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์เนี่ยนะคะกับปี สองพันสิบเก้า ราคาขายที่เพชรยนต์ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยค่ะไม่ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลมาพร้อมออปชั่นจัดเต็มฟังก์ชัน มีมาให้แบบครบๆ สภาพตัวรถยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงาน ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาภายในสวยหรูดูแพงเนี่ยค่ะบอกเลยได้ไปคุ้มแน่นอน ผ่อนต่อเดือนแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญคันนี้ยังได้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วย รายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานนะคะบอดี้โครงสร้างเดิมแท้แค่ไหนอย่าพลาดในคลิปเต็ม เดี๋ยวนุชจะพาชมทุกซอกทุกมุมและเรทผ่อนของนี้นะคะว่าตกเดือนละเท่าไหร่ไปดูในส่วนของรายละเอียดในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอเจอกับนุชอีกเช่นเคยนะคะ ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นุชพามาอัปเดตนะคะกับรถเข้าใหม่สวยๆอีกหนึ่งคันให้พี่ๆได้รับชมนะคะ กับคันนี้เลยนะคะเป็นรถเก๋งซีดานสุดหรู Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid นะคะ คันนี้เป็นตัวรองท็อปมาในปี สองพันสิบเก้า กับราคาขายที่เพชรยนต์เพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ บอดี้ตัวรถโครงสร้างเดิมโรงงานนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาสำหรับใครที่มองหาเก๋งซีดานนะคะดีไซน์นะคะบอกเลยว่าหรูและออปชั่นฟังก์ชันมีมาให้แบบครบๆนะคะอยากแนะนำอีกหนึ่งรุ่นคันนี้เลย Honda Accord ตัว สองจุดศูนย์ Hybrid ด้วยเป็นตัวใช้งานแบบ สอง ระบบและประหยัดน้ำมันนะคะรายละเอียดคันนี้มีอะไรน่าใช้งานบ้างและเรทผ่อนต่อเดือนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะน็อตเดิมแท้แค่ไหนฝากพี่ๆกดติดตามแล้วชมคลิปนี้ให้จบด้วยนะคะเดี๋ยวจะพารับชมนะคะทุกซอกทุกมุมของตัวรถคันนี้เลยว่าสวยเดิมแท้แค่ไหนบ้าง มาเริ่มกันในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลยค่ะพี่ๆขาคันนี้ได้ในส่วนของตัว Gen สิบ แล้วเรียบร้อยปี สิบเก้า นะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นเลยสำหรับที่เพชรยนต์เราตอนนี้นะคะเพราะว่าได้ในส่วนของราคาที่ประหยัดจากป้ายแดงและออปชั่นฟังก์ชันมีมาให้ค่อนข้างครบ ขับขี่สบายภายในกว้างขวางสะดวกสบายในการใช้งานนะคะต้องคันนี้เลยด้านหน้าตัวรถนะคะดีไซน์ด้วยส่วนของรายละเอียดกระจังหน้าโครเมียมนะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลย มาพร้อมไฟหน้าเป็นแบบไฟฟูนะคะ แอล อี ดี เดิมโรงงาน ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้แล้วเรียบร้อยเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสมบูรณ์เลย ไม่มีริ้วรอยพลิกคว่ำชนหนักมาคันนี้เป็นรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่านะคะข้อดีของรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าเท่าเท่าเท่าที่พี่รู้ๆกันเลยว่าเข้าตรวจสอบศูนย์ทุกระยะการใช้งานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นได้ไปคันนี้คือคุ้มแน่นอนนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสวยไม่ใช้งานที่วิ่งไปเนี่ยนะคะคันนี้เพียงแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นกับราคา แปดแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาทปี สิบเก้า ถือว่าราคาไม่ได้สูงมากและไม่ได้ต่ำมากกำลังอยู่ในปานกลางเลยนะคะกับตลาดรถมือสองตอนนี้อยากแนะนำให้ตัดสินใจอีกหนึ่งรุ่นนะคะในส่วนของรายละเอียดตัวแม็กคันนี้นะคะก็ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานค่ะอยู่สภาพที่สมบูรณ์นะไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมายางปี ยี่สิบสี่ แล้วทั้ง สี่ เส้นนะคะภายในโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมๆสวยๆนะคะและในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกมองข้างนี่ค่ะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้แล้วในตัวเหลี่ยมสันรอยฝากระโปรงเห็นได้ชัดเลยนะคะคมกริบเดิมและไม่มีริ้วรอยรักยิ้มหรือว่ารอยถลอกรอยสะเก็ดหินแต่อย่างใดอยู่สภาพเดิมโรงงาน ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกด้านหน้าตัวรถนะคะก็ได้เป็น part เดิมแล้วเรียบร้อยจาก Honda เลยนะคะเหลี่ยมสันด้านข้างสวยๆอยู่สภาพเดิมกระจกรอบคัน part เดิมนะคะมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันสีเดิมสีเดียวกับตัวรถและเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยคันนี้ได้ในส่วนของภายในตกแต่งด้วยสีดำนะคะเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าคู่หน้าอยู่สภาพเดิมไม่มีช้ำกันเลยนะคะมาพร้อมจอทัชสกรีนกล้องถอยหลัง Apple CarPlay เชื่อมต่อได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีมาให้แบบครบๆเลยการใช้งานถือว่าจัดเต็มมาให้และตัวเบาะนะคะดีไซน์ได้สวยมากเลยนะคะแล้วก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะสนใจรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะหรือว่าเป็นราคาซื้อสดสามารถต่อรองพูดคุยเรื่องราคาได้โทรได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์รับรองได้ไปคันนี้คุ้มค่าแน่นอนค่ะคุณพี่ขาคัดมาให้แล้วแล้วมาดูกันต่อในส่วนของรายละเอียดโครงสร้างคันนี้นะคะอย่างที่บอกเลยจะพาดูน็อตนะคะน็อตเดิมทุกตัวแน่นอนนะคะรู้จักน็อตได้เลยไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะอยู่สภาพเดิมๆโรงงานนี่นะคะสวยๆกริบๆเดิมๆแผงประตูด้านข้างค่ะอยู่สภาพเดิมค่ะไม่มีริ้วรอยกันเลยนะคะอยู่สภาพสมบูรณ์กระจกรอบคัน part เดิมแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้หัวน็อตเบรกอาร์คแต่ละจุดนะอยู่สภาพเดิมๆเลยภายในสวยเดิม เสาบีนะคะโครงสร้างหลักเดิมเลยตัวน็อตนะคะเดิมๆโรงงานนะคะแล้วก็สติกเกอร์ต่างๆติดตั้งจากโรงงานนะมีให้เห็น นะคะแผ่นเพจสีดำนะอยู่สภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยภายในค่อนข้างสะอาดเดิมโรงงานสวยเดิมนะคะเรียบหรูนะคันนี้ประหยัดน้ำมันด้วยสนใจติดต่อได้เลยนะคะคุณพี่และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายค่ะไม่มีแออัดแน่นอนแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วมีที่ชาร์จแบตมาให้ด้วยและในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูทั้งสี่บานน็อตเดิมสเปคเดิมโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะของตัวน็อตเลยสภาพเดิมๆนั่นก็แปลว่าคันนี้ไม่เคยมีการเปลี่ยนประตูมาแผงประตูด้านข้างม่านด้านหลังมีมาให้แล้วด้วยนะคะนี่เลยใช้งานได้ครบจบ นะคะเมคอาร์คตัวน็อตโป่งซุ้มล้อเห็นได้ชัดนะคะเดิมโรงงานเหลี่ยมสันด้านข้างนะคะอยู่สภาพที่สมบูรณ์เดิมโรงงานอีกด้วยและในส่วนของรายละเอียดนะคะตัวด้านหลังตัวรถได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานแบบ แอล อี ดี นะคะด้านหลังติดตั้งในส่วนของตัวเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ด้วยด้านหลังนะคะอยู่สภาพเดิม สอง จุด ไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวนะคะเหลี่ยมสันด้านหลังตัวรถอยู่สภาพสมบูรณ์จากโรงงานเลย แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวกระจกด้านหลังค่ะ ก็ได้เป็น part เดิม Honda นะคะ หลังคาไม่มีพลิกคว่ำอยู่สภาพที่สมบูรณ์อีกด้วยนะคะ เปิดขึ้นมาห้องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยคันนี้ นะคะกว้างแน่นอนนะคะ เก็บสัมภาระได้จุกๆ ขับขี่สบายเลยนะ ใครมองหารถเก๋งซีดานสุดหรูไฮบริดนะคะ แนะนำอีกหนึ่งรุ่นเลยคันนี้นะคะ มาพร้อมความสปอร์ตหรูหรา ออปชั่นจัดเต็มราคาดีนะคะ บอกเลยว่าต้องจัดคันนี้แน่นอนนะคะ คุณพี่ปี สิบเก้า ด้วย ภายในนะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยไม่มีริ้วรอยนะคะ แล้วก็อุปกรณ์มีมาให้เพิ่มเติมแล้วนะคะ อุปกรณ์ปะยางต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะคันนี้ก็ถือว่าได้ ครบจากตัวโรงงานมาเช่นเดียวกันนะคะ เหลี่ยมสันตัวไฟธงไฟท้ายนะคะไม่มีริ้วรอยเลยสีรอบคัน เหลี่ยมสันทั้งสองข้างก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์โป่งซุ้มล้อเดิมสวยๆนะคะ มือเปิดก็อยู่สภาพเดิม ภายในนะคะกว้างขวางเลยแอร์ตอนหลังมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวนี้ก็อยู่สภาพที่สมบูรณ์ซอกประตูทั้งสี่บานน็อตโครงสร้างต่างๆนะอยู่สภาพเดิม นะแผงประตูเดิมโรงงานสภาพสวยนะคะแล้วก็โครงสร้างแต่ละจุดเนี่ยเดิมๆด้วย เหลี่ยมสันนะคะ เดิมโรงงานกระจกรอบคันได้เป็น part เดิมค่ะพี่ๆสนใจเนี่ยรีบติดต่อสอบถามได้เลยนะที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะอย่ารอช้าเลยเพราะว่ารถสวยอยู่ไม่นานแน่นอนนะคะอ่ะออปชั่นมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวนุชพาชม ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูนะคะเสา บีน็อตเดิมค่ะอยู่สเปคเดิมโรงงานสติกเกอร์มีมาให้ครบแล้วเรียบร้อยภายใน สวยหรูนะคะออปชั่นจัดเต็มเดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นแบบ push start มาแล้วเรียบร้อยโอ้โห สวยมากคือขึ้นมาข้างในนะบอกเลยว่าหรูนะคะเบาะนี้นั่งแบบว่า นั่งสบายนะคะเป็นเบาะหนังสีดำเดี๋ยวให้ดูนิดนึง เบาะหนังยังอยู่สภาพเดิมนะพี่ๆนะคะไม่มีรอยย่นหรือว่ารอยขีดขูดเลยนะคะสภาพสวย ในเรื่องของออปชันก็มีมาให้ค่อนข้างครบนะคะเดี๋ยวนุชพาดูในส่วนของรายละเอียดเรือนไมล์แท้ก่อนเรือนไมล์แท้โรงงาน หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลคือไมล์เดิมโรงงานพวงมาลัย multifunction เนี่ยมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Siri นะคะรับสายวางสายนะมีมาให้หมดเลยนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของที่ล็อกความเร็วนะคะก็มีมาให้เหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็มาพร้อมจอทัชสกรีนนะคะเชื่อมต่อนะ Apple CarPlay Android Auto ระบบนำทางหรือว่าตัว Navi นะคะหรือว่าใครที่อยากได้แบบใช้งานในส่วนของตัวที่ชาร์จแบตไร้สายก็มีให้เหมือนกันนะคะแล้วก็สาย ยู เอส บี คือมีมาให้แบบครบๆเลยนะคะถือว่าออปชันที่มีให้มาค่อนข้างครบ แอร์ออโต้นะคะแอร์นี่เย็นเจี๊ยบมากคุณพี่ต้องบอกเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหมวดต่างๆ อยู่ตรงนี้ก็มีมาให้เพิ่มเติมแล้ว เบรกมือไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์เดิมโรงงานสวยๆ แบบนี้เกียร์ออโต้นะคะ ลูกเล่นต่างๆของตัวหน้าจอนะคะ ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเขามีมาให้ครบอยู่แล้วนะคะ Navi ระบบนำทางมีมาให้ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ก็มีมาให้เหมือนกันนี่นะคะ เชื่อมต่อได้คุณพี่นี่นะคะ ก็สามารถเชื่อมได้เลยนะคะ สวยๆนี่นะคะตัวบลูทูธนะคะต่างๆ นานาก็มีให้เชื่อมต่อกันนะคะ แล้วก็มีตัวคำนวณนะคะ ระยะน้ำมันการเดินทางมีมาให้เหมือนกันเพิ่มเติมนะคะ แอปต่างๆก็คือจัดเต็มมาให้แหละของคันนี้ถือว่าที่เขาให้มาเนี่ยคุ้มมากนะคะ Air Auto มีมาให้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่กล้องถอยหลังให้ดูนิดนึง นี่เลยนะคะ กว้างนะคะ ดูชัดเจนนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ Lane Watch ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัว Lane Watch ด้วยนะพี่มองแบบด้านข้างนะคะ ก็มีมาให้แล้วกดตรงนี้ นี่นะคะอ่ะคุ้มขนาดนี้นะคุณพี่ราคาหายจากป้ายแดงไปค่อนข้างหลายแสนเหมือนกันนะนะคะ ต้องบอกเลยว่าคุ้มมากและตัวรถสภาพคือไม่มีช้ำเลยนะดูลูกค้าแทบจะเห็นได้เลยว่าสภาพตัวรถคือไม่มีช้ำใหม่เอี่ยมเดิมนะ ถ้าเกิดอยากเข้ามาลองรถนะคะ ก็เข้ามาได้เลยคุณพี่นะโทรมาที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวนุชพาลองรถลองขับดูดูโครงสร้างให้นะคะ ว่าเดิมแท้ไหมอาจจะรีวิวเนี่ยอาจจะดึงไม่ได้ให้ดึงดูต่างๆนานาของเมกองเมกอาร์คนะคะ แต่ว่าให้ดูหลักๆคือประตูนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะเพราะว่านะคะเราดูได้แค่นี้เป็นเบื้องต้น แต่ถ้าลูกค้าสนใจอยากมาดูรถจริงก็สามารถมาดูได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่ หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะคะ โทรเข้ามาได้นะ ฝากไว้ด้วยหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดนะคะ หน้าห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าสภาพยังอยู่สมบูรณ์เดิมแค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมจาก Honda เลยอยู่สภาพที่สมบูรณ์นะโครงสร้างต่างๆน็อตเมคอาร์คเห็นได้ชัดเลยนะคะ รอย คิว ซี ต่างๆ จากโรงงานนะ ยังอยู่สภาพที่สมบูรณ์ให้เห็นนะคะ แล้วก็คานหน้านะคะ อยู่สภาพที่สมบูรณ์เลยนะ รอยหัวกะโหลกทั้งสองข้างเมคอาร์คตัวน็อตเดิมน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ อยู่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ เห็นได้ชัดเลยนะ แล้วก็สติกเกอร์ต่างๆ ติดตั้ง แผ่นกันความร้อนอยู่สภาพที่สมบูรณ์เลย ถือได้เลยว่าคันนี้เดิมโรงงานรอบคันแน่นอน สนใจรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะคะหรือว่าเป็นราคาซื้อสดนะ สามารถสอบถามได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ฝากพี่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนี่ยให้ช่องด้วยเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิว รถสวยๆเข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ